กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผม Thoetchat chaiphong สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงรายเขตห้า อำเภอเทิง อำเภอพญาเม็งราย อำเภอขุนตาล และตำบลบุญเรือง อำเภอเชียงของครับ ท่านประธานครับ วันนี้ผมมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายเขตห้าเรื่องเดียวครับ แต่มีหลายกรณี นั่นก็คือ การเกิดภาวะภัยแล้งในทุกพื้นที่ ซึ่งจากพยากรณ์อากาศจะทราบว่าหลังเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะจะปรากฏเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับทำให้เกิดภาวะแล้งนะครับ กระทบต่อการทำการเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภคของพี่น้องชาวบ้าน ในเชียงรายเขตห้าทั้งสามอำเภอและหนึ่งตำบลนะครับ ตัวอย่างแรกครับเราจะเห็นว่าในพื้นที่ของบ้านม่อนป่ายางเหนือหมู่ห้าตำบลหนองแรดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย อ่างเก็บน้ำก๊อตซิลี่นะครับตื้นเขินนะครับ แล้วก็มีสภาพทรุดโทรมที่ใช้ไม่ได้ทำให้ขาดน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ตัวอย่างที่สองครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตุ้มเหนือบ้านขอนซุงหมู่สี่ตำบลงิ้วอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ มีวัชพืชขึ้นเต็ม ไม่มีสภาพเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ ก็ทำให้ไม่มีน้ำที่จะไปใช้อุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตรได้ครับ ตัวอย่างที่สามครับ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ยา บ้านไม้ยาสันโค้งหมู่เจ็ดตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายครับ มีสภาพตื้นเขินไม่มีน้ำที่จะทำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของพี่น้องชาวไม้ยาได้นะครับ ตัวอย่างที่สี่ครับ บ้าน ยางหอมหมู่แปดและหมู่สิบเจ็ดนะครับหนองยางหอมตำบลยางหอมอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับ มีสภาพตื้นเขินแล้วก็หญ้ารกรุงรังนะครับ ขึ้นมาไม่มีสภาพที่จะมีน้ำเพียงพอในการใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเอกชนนะครับ บุกรุกไปขุดดินขายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของพี่น้องบ้านยางหอมหมู่แปดและหมู่สิบเจ็ดนะครับ ตัวอย่างที่สี่ครับบ้านใหม่สุขสันต์หมู่สิบเอ็ดตำบลแม่ลอยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับ อ่างเก็บน้ำห้วยปางแดงก็เช่นเดียวกันครับ เป็นสภาพตื้นเขินมีวัชพืชรกรุงรังขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของ การประสบภัยของพี่น้องที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะฝากไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชนะครับ ได้ช่วยเร่งแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งห้าตัวอย่างเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ ที่จริงมีมากเลยครับทั้งสามอำเภอครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่าน